ก็สวัสดีนะครับ พวกคนที่ชอบ ดูคลิปของผมกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาไล่เซิงตบ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไล่เซิงตบผมจะมาใช้ซูซุย สุดหล่อที่นี่ ไล่ตบคนอื่นอย่างเมามันแป๊บนึงปรับภาพก่อนโคตรแหลกเลยโอเคมา ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะบอกว่า แบบไม่มีใครแบบรอดอะครับแบบห้าล้านยังต้องตายอะไรอย่างเงี้ยเออแบบพี่ก็โหดเกินไปอะครับน้องๆพอโม้มากแล้วเราเริ่มแผนของเรากันดีกว่า โอ้โหไม่มีใครออกมาเลยสงสัยกลัวหัวหด โอ้โห แบบห้าล้านสองห้าล้านสี่หายไปไหนของมัน ตอนนี้ฝีมือผมก็โหดเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากผมเลิกเล่น เลิกเล่นเลยนะเลิกเล่นสายผลนะครับอืมคิสก็โหดขึ้นมาเลยนะครับ ไม่จะโม้ว่าผมแบบไปฝึกมากับท่านอาจารย์อาจารย์อะไรวะที่ไหนวะอาจารย์เทียนไม่มีอาจารย์ครับคือฝึกเองง่ายๆเออก็ฝึกกับลูกแคนนะครับน้องๆอืมแล้วถามว่าพี่มาถึงจุดนี้ได้ไงก็พี่โหดเกินไงครับจบไหมเอ้ยแค่นี้ครับผมตอบโคตรง่ายเลยโอ้มี โอปิงโอโอปิงโอโอโอแต่ว่าถ้าถ้าคุณมีฝีมือแต่ถ้าเจอปิงแบบนี้คุณก็สามารถตายได้เหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าตอนเวลาปิงก็อย่าอย่าเพิ่งเล่นแล้วกันเอ้ยไอพัดจะตายทุกคน ไอพัดจะตายไอพัดจะตายไอพัดจะตายไปทุกคน ไปไหนของมันวะ ผมจะไล่ฆ่ามันนะทุกคนผมจะไล่ฆ่ามัน ไปไหนไปไหนคนดูเขาล่อมึงตายอยู่ไอ้เก้ ไปไหน โดนหนึ่งนัดโดนไหมไม่โดน เอาไงเอาไง เอาไงตอนนี้เอาไง เอาไง มึงหนีเก่งนะไอ้แก่วิ่งเหมือนหมาเลยอืมไม่ใช่ พูดผิด ขอโทษครับ ใช้คำหยาบเยอะเกินไป โอ้โอ้อ้ออ้ออ้อปิงอะไรนี่ ชีวิตมีแต่ปิง ผมฆ่าพัดกันดีกว่า ฆ่ามึงให้ได้อะมาดิ
Yeah,
มันจะ
yeah,
จะฆ่า
uh, I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
เอ้ย
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
ไม่ต้องถามนะ ครับว่า แบบ พี่ทำไมมันโหดจังวะ พี่ก็โหดอยู่
Working hella hard till they put me in the dirt.
แล้วครับ มันหนี
Gonna go far, man, listen to my words.
ทั้งวันอ่ะ
Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve, yeah. I ain't taking a backseat, I'm passing.
สวัสดีพวกคนที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เล่นกันทุกคนเลยนะครับ ผมขอแนะนำเลย เอ็ม ซี Easy Craft นะครับ มีทั้งเอาชีวิตรอด Bed War และอีกหลายๆอย่างนะครับ ก็ใครที่สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเซิร์ฟนี้ดีมากนะครับ ใครที่สนใจลองเข้ามาเล่นได้ ไอ พี เซิร์ฟอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ไปดูคลิปของผมต่อเลยนะครับ ถึงกับงงอะครับว่า เอ้ย มาจากไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ มึงทำได้ไงอะคอมบูนั่นอะเปล่าครับ ฝึก โอ้ หนีแบบแม่งเบื่อว่ะทุกคนดูดิ มันหนีทั้งชาติอะหนึ่งหนึ่งก็ไม่ยอม แบบ มันก็หนึ่งหนึ่งนะ แต่ว่าแบบ มัน มันเอาจะหนีอะ โอ้ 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 ผมเจอคน คนที่แบบหน้าตบแล้วว่ะ มันมีคนมาทำอะไรกับแฟนผมอีกแล้ว ดับซูซุยอะ จักเปล่า ซูซุยแบบของกูแบบเทพเจ้าอะครับ น้องๆ โอ้ กือนะ กือนะ รู้มาก กือนะ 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 มานาจะหมดเลยทุกคน เดี๋ยวผม reset ตัวก่อน โอเค ผม reset ตัวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปช่วย ไปช่วย clan ผม เดี๋ยวผมจัดการไอ้ตัวผลก่อนเลยดีกว่า ผลมันแรง มันไม่ใช่ผลมันทุกคน มันเป็น มันจะหนีผมตลอดเลยอะ อุ๊ย อุ๊ย ลุม อุ๊ย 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 ลุมว่ะ ลุมว่ะ โอ้ ลุม โอ้ ลุมว่ะ ลุมว่ะ โอ้ ลุมว่ะ โคตรสะทุนเลย ภูมิไม่ช่วยด้วย ผมต้องย้ายเซิร์ฟแล้วอ่ะ เซิร์ฟนี้มันลุมอ่ะ โอ้โห ห้าล้านน่าจะเป็นนะ แต่ว่ามันลุมอ่ะ ทุกคนดูดิ การลุมสุดสมจริงนะครับทุกคน มีการ skill อาวามาที่ตัวผมแล้วพยายามจับด้วย พวกเขาพยายามมาก ความพยายามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ลุมสองอ่ะใครบ้าเขาจะสู้ได้ปะ โอ้ลุมอ่ะลุมอ่ะลุมอ่ะโอ้ลุมโม โดนลุมโมมี ไม่ได้ออกเลยแบบมึงมาคนเดียวดิครับเดี๋ยวกูจะได้ฆ่าทิ้งนะโอ้โหแม่ง มาหลายคนใครเขาจะสู้ได้มามึงมามึงมาทั้งสองคนลุมหนึ่งบ้านี่ มาทั้งสองคนโอ้ ใครเขาจะสู้ได้ครับหัดฉลาดหน่อยความคิดอะครับรู้จักเปล่า มี ลุมกูอยู่ได้ย้ายเซิร์ฟไปดีกว่าครับเซิร์ฟนี้มัน ไก่ เซิร์ฟมันไก่อะครับทุกคนอย่าไปยุ่งกับเซิร์ฟไก่ไก่เลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟมันกระจอก